นี้มีมุมมองในหลากหลายประเด็นนะคะ ทางนักวิชาการฝ่ายวิชาการเองเขาก็มองว่าเป็นสิ่งที่ทำในกรอบวิชาการเป็นอิสรภาพในเชิงวิชาการที่สามารถทำได้ แต่ฝ่ายความมั่นคงมองว่าในประเด็นนี้เนี่ยมันอาจจะมีแง่มุมในการต่อสู้ทางการเมือง แล้วมันก็อาจจะไปพัวพันกับการเมืองในช่วงของการจัดตั้งรัฐบาลด้วยก็ได้ เพราะว่ามีบางพรรคการเมือง มีอดีตสมาชิกพรรคการเมืองบางพรรคที่จะรวมอยู่ในพรรคที่กำลังจะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยรวมอยู่ด้วยแล้วอาจจะเป็นเหตุในการเอาผิดในทางการเมืองได้ช่วยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องนี้พูดคุยเพิ่มเติมกับคุณกัณวีร์สืบแสงเลขาธิการพรรคเป็นธรรมอยู่ในสายกับเราค่ะ คุณกัณวีร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการครับผมกนวีครับ
ค่ะ คุณคุณกัณวีร์มองในเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดีในกรณีที่เกิดขึ้นทั้งในกรณีที่กอรมนจะดำเนินการเอาผิด แล้วก็คนที่เคลื่อนไหวอย่างคุณศรีสุวรรณเองก็เตรียมจะเอาผิดเพิ่มเติมด้วยเนี่ยมองว่ามันจะส่งผลกระทบในทางการเมืองโดยเฉพาะกับพรรคเป็นธรรมด้วยหรือไม่อย่างไรคะ
ขออนุญาตเริ่มต้นนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับคุณศรีสุวรรณก่อนนะครับที่ที่มีการชี้แจงว่าเราปลดเพราะว่าเข้าไปไปเข้าร่วมการวันที่เจ็ดมิถุนายนนั้นจริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องอื่นนะครับเป็นเรื่องภายในของพรรคนะครับซึ่งจริงๆเราก็เป็นเป็นเรื่องความเหมาะสมของของตัวของสองท่านที่เราที่ทางพรรคได้มีมติผ่านทางคณะกรรมการบริหารพรรคโดยเสียงส่วนใหญ่ให้ออกไปด้วยความไม่เหมาะสมนะครับอันนั้นไม่เกี่ยวข้องกับวันที่ไปเข้าร่วมคุณฮากินไปเข้าร่วมวันที่เจ็ดไม่ใช่นะเพราะคุณยามานจะมารุดีนก็ไม่ได้เข้าร่วมนะครับแต่ก็มีมีอันนั้นเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นภายในของพรรคนะครับเป็นความสัมพันธ์ภายในของพรรคเพราะฉะนั้นก็ออก
ค่ะ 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 อืม
อืม
ไปคุณศรีสุวรรณก็คงไม่สามารถจะมาร้องตรงนั้นได้นะครับว่าเรื่องความสัมพันธ์ในพรรคเป็นอย่างไรคงไม่ใช่เป็นเพราะเป็นเรื่องภายในพรรคไม่ใช่เรื่องของ
ค่ะ
ค่ะ
สาธารณะนะครับในเรื่องนั้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนสำหรับในเรื่องเกี่ยวกับการฟ้องร้องคดีที่เมื่อวานนี้ออกมาเป็นข่าวนะครับว่าทางกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับก็ได้ไปแจ้งความต่อเจ้าที่ เจ้าที่ตำรวจนะครับว่าจะต้องเอาผิดผู้ที่เข้าไปร่วมงานวันนั้นนะครับจริงถ้ามองจริงๆเนี่ยผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
น้องๆที่จะเยาวชนที่เข้าไปพูดวันนั้นก็เรื่องหลักๆก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อาร์ เอส ดี ก็เป็นการ กำหนดชะตากรรมของตนเองนะครับพูด
ค่ะ
ค่ะ
ตรงๆก็คือการพิจารณาเป็นกรอบความคิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของพี่น้องประชาชน
อืม
ซึ่งจริงๆน้องๆเยาวชนก็เป็นคนที่มาเปิดในกรอบที่ที่เปิดเผยเป็นสาธารณะนะฮะก็ไม่ได้มีการปิดไม่ได้เป็นไม่ใช่
ค่ะ
อืม
อังยี่ส่องโจรที่เป็นหลบหลบซ่อนซ่อนอยู่ในมุมมืดๆแล้วก็เป็นการระดมสรรพกำลังมีคนมีอาวุธจริงๆมัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เลยเลยน้องๆเปิดตั้งแต่ตั้งแต่มีการบอกว่าเรามีการน้องๆมีการจัดตั้ง มีคณะของน้องๆขึ้นใหม่เกิดขึ้นนะเป็นการรวมกลุ่มของน้องๆที่มีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วก็อยากที่จะมีกิจกรรมในเวทีเปิดโดยใช้
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่ในการแสดงออก เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นไม่มีการปิดบังทั้งนั้น ก็คือเห็นอย่างนั้นในกรอบวิชาการ
อืม ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องประเด็นหลักๆที่ที่ทุกคนที่ส่วนส่วนทางภาค ทางทางส่วนหน่วยงานความมั่นคงเห็นว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนี่ยก็คือคือไปมองไปมองจุดสุดท้ายคือไม่มองกระบวนการทั้งระบบนะครับ
ค่ะ
คือถ้ามองจริงๆเราก็จะเห็นว่าน้องๆเนี่ยทำว่าจะทำแบบสอบถามในเรื่องการจะทำประชามติดีไหม
อืม
อืม
ที่จะมีการกำหนดชะตากรรมชีวิตตนเอง
ค่ะ
ค่ะ
คือทำแบบสอบถามก่อนที่จะไปทำประชามติว่าควรจะทำแบบสอบถามไหมแต่ว่าในกิจกรรมนั้นก็อาจจะมีไอ้ใบที่เขาเห็นที่ที่พวกเราเห็นจาก
ค่ะ อา
ค่ะ
ตามข่าวนะครับ
บัตรสีแดง ๆ นั่นน่ะค่ะ
ว่า ใช่ครับบัตรนั้นก็คือเป็นการจำลองว่าถ้าสมมุติว่าเราจะทำแบบสอบถาม ในเรื่องการทำประชามติการจะทำประชามติก็จะมีก็จะมีแบบสอบถามอันนั้นนะไอ้ก็จะมีไอ้แบบอันนั้นนะมันเป็นมันเป็นมันเป็นอุปกรณ์สักอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งนะครับก็คือต้องต้องดูว่านั่นคือกิจกรรมทางวิชาการที่เปิดเผยนะครับไม่ได้ปิดนะฮะ
อืม
อืม
คือคืออันนั้นคือสิ่งที่ผมได้รับทราบจากคนในพื้นที่เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้เข้าร่วมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ทางคุณอากินพงษ์เดกอก็ไปเข้าร่วมโดยใช้ในนามปัจเจกเพราะว่าไม่ได้รายงานไม่มีหนังสือใดๆมาที่
ค่ะ
ค่ะ
พรรคการเมือง
ค่ะทีนี้
ผมก็เลยมองครับว่า
ค่ะ
ครับครับเชิญเชิญครับขอประทานโทษครับ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ ทีนี้น่ะค่ะ การที่มีสมาชิกของพรรคเข้าไปร่วมเนี่ยค่ะ ใน ในขั้นตอนนี้ แต่คุณกัณวีร์เนี่ยยืนยันว่าเป็นการไป ไปร่วมทำงานในเชิงวิชาการใช่ไหมคะ ไอ้ตัวแบบบัตรที่มันออกมาเนี่ย ทางพรรคหรือว่าสมาชิกพรรคไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการระดมความเห็นใช่ไหมคะ
ยืนยันครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีส่วนร่วมในการในการทำกิจกรรมใดๆเราถูกเชิญไม่ใช่พรรคเป็นธรรมอย่างเดียวที่ถูกเชิญครับมีทั้งพรรคประชาชาติและพรรคก้าวไกลพรรคเป็นธรรมถูกเชิญสามพรรคแล้วก็ที่เข้าร่วมก็มีประชาชาติกับเป็นธรรมที่เข้าร่วมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ว่าก้าวไกลไม่ได้เข้าร่วมแล้วก็พรรคการเมืองทั้งหมดถูกเชิญไปในนามเป็นวิทยากรที่ไปเสวนาวิชาการเท่านั้น
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็ขึ้นไปพูดบนเวทีตรงนั้นก็มีท่านอาจารย์มาร์คตามไทยมีทั้งของพรรคประชาชาติคุณวรวิทย์บารูวรวิทย์บา
อืม
ค่ะ
รูเข้าไปฮากิมพงศ์ตีกอของพรรคเป็นธรรมแต่ว่าคุณก้าวไกลทางก้าวไกลก็ไม่ได้เข้าร่วม
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะติดภารกิจเพราะฉะนั้นก็คือเป็นการเสวนาเชิงวิชาการเท่านั้นที่เราถูกเชิญเข้าไปนะฮะเป็นเป็นเรื่องปกติในพื้นที่อยู่แล้ว
ค่ะ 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 แต่ว่า ณ ขณะนี้เนี่ยมีการแจ้งความดำเนินคดีด้วย กังวลว่ามันจะส่งผลกระทบถึงทางพรรคเป็นธรรมด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ คืออันนี้มองเห็นชัดเจนว่าเป็นการที่มีความพยายามนะครับในการที่จะ attack โดยตรงกับพรรคเป็นธรรมเพราะว่าวันนั้นที่เข้าไปเนี่ยก็เห็นก็ก็มีตัวแทนสองพรรคการเมืองนะครับ
ค่ะ
ทั้งพรรคประชาชาติกับพรรคเป็นธรรมแต่คราวนี้ก็เลือกที่จะแจ้งความกับพรรคเป็นธรรมอย่างเดียวเพราะว่า
อืม
อืม
ตรงนี้ครับเราเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการเมืองล้วนๆการเมืองใหญ่ๆโดย
ค่ะ
อืม
เฉพาะคือ
ค่ะ
แต่แต่คนที่รับผลกระทบหลักๆจริงๆคือน้องๆเยาวชนอันนี้
ค่ะ
อืม
เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะครับน้องๆ
ค่ะ
ค่ะ
เยาวชนเป็นคนที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญหลักของประเทศชาติ
ค่ะ
สิ่งที่เราบอกตลอดเวลาพรรคเป็นธรรมเราบอกตลอดเวลานะฮะในเรื่องเกี่ยวกับว่า ณปัจจุบันนี้เราต่อสู้อะไรกันอยู่ในพื้นที่ปาตานีหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
ค่ะ
เราต่อสู้การปิดกั้นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของพี่น้องประชาชนการที่ไม่ยอมให้เวทีสาธารณะกับพี่น้องประชาชนที่เป็นสิทธินี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของการเป็นมนุษย์และเราเนี่ยได้ลงนามไม่ว่าจะเป็นกรอบกติการะหว่างประเทศและรวมถึงในรัฐธรรมนูญด้วยในเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกใดๆก็ตามถ้าอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญจะสามารถที่จะทำได้
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ
อันนี้เป็นการปิดกั้นจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสไปพบกับกอรมนบ้างไหมคะในการชี้แจงข้อกล่าวหาหรือว่าข้อสงสัย เพราะก็มีรายงานออกมาว่าก่อนหน้านี้สมช.ก็ถึงขั้นไปตรวจสอบเทปปราศัยหาเสียงย้อนหลังนะคะในพื้นที่นะคะ
ผมไม่มีไม่มีโอกาสนะครับไม่มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับท่านกรมนนะครับก็การตรวจสอบคือตัวนโยบายอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ผมบอกว่าเป็นการเมืองโดยตรงนะครับเนื่องจากว่าพรรคเป็นธรรมเราเองเนี่ยนโยบายเราชัดในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสันติภาพแบบยั่งยืนให้เกิดขึ้นในในพื้นที่ปัตตานีในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม ค่ะ
คำต่างๆนานาที่เราใช้อาจจะเป็นคำที่มีความหมิ่นเหม่ต่อความมั่นคงที่ถูกพูดออกมาแต่เราบอกชัดเจนว่าทุกคำที่เราพูดออกมาคือคำสัตย์คำที่คำปฏิญาณต่างๆที่ทางพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้เรามาและบอกว่าต้องการสันติภาพแบบยั่งยืนอันนี้ต้องเกิดขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
นโยบายเรามีความชัดเจนค่อนข้างจะชัดนะครับในการยกระดับการสร้างสันติภาพให้เป็นวาระแห่งชาติให้ได้ให้เข้าสู่เรื่องการนั้นมีการปฏิรูประบบราชการมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นความชัดเจนว่าหน่วยงานความคงเลยเห็นว่าทางนโยบายของพรรคเป็นธรรมเราเนี่ยค่อนข้างจะชัดที่จะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
คือคือเราเราจะเปลี่ยนแปลงในเชิงระบบในเชิงโครงสร้างของการปฏิรูปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นครับว่าเราก็เลยโดนเป็นเป็นคล้ายๆเป็นตำบลกระสุนตกณปัจจุบันนะครับก็แต่เราก็ต้องต่อสู้กันไปครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เรายังยังเชื่อมั่นกับความเป็นธรรมเราเชื่อมั่นในระบบระบบของประชาธิปไตยและก็ระบบยุติธรรมของเรานะครับ
ค่ะ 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 แล้วการต่อสู้ที่ว่าอะค่ะ คุณกัณวีร์ การต่อสู้ที่ว่าเนี่ยจะดำเนินการในลักษณะไหนต่อไปทั้งในเรื่องของทางคดีที่อาจจะต้องต่อสู้ทางคดีด้วย แล้วก็การต่อสู้เพื่อตามให้เป็นไปตามนโยบายของทางพรรคด้วยนะคะ จะมีวิธีการไหนในการดำเนินการต่อไปนะคะ
ครับขอแยกเป็นสองกรณีนะครับเรื่องแรกเรื่องเรื่องคดีอันนี้ยังไม่มีอะไรกับพรรคเป็นธรรมโดยตรงนะครับ
ค่ะ
ก็แค่เป็นอดีตตอนนี้ทางการแจ้งความที่ผมรับทราบมานะครับจะเป็นการแจ้งความต่ออดีตรองเลขาธิการพรรคคุณอากิมพงศ์ปีกอที่จะไปเข้าร่วมเท่านั้นต่อบุคคลยังไม่ถึงพรรคเพราะว่าพรรคจริงๆพรรคไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็พรรคเนี่ยไม่ได้รับหนังสือนะฮะไม่ได้รับ
อืมต่อบุคคลนะคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หนังสือโดยตรงเราไม่ทราบเรื่องในการทำมันนั้นอันนี้เรื่องคดีแต่ทางพรรคทางหัวหน้าพรรคท่านดรปิติพงษ์เป็นเจริญก็บอกชัดเจนครับว่าถึงแม้คุณอากิมไม่ได้เป็นรองเลขาธิการพรรคแล้วแต่หากมีความต้องการความช่วยเหลือในเรื่องเกี่ยวกับทีมงานกฎหมายเราพร้อมครับ
ค่ะ อืม
ที่ส่งทีมงานกฎหมายเข้าไปสนับสนุนในพื้นที่เพราะเรายังเชื่อมั่นว่ากรอบวิชาการและเวทีสาธารณะในการมีสิทธิเสรีภาพการแสดงออกภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญเรายังยืนยันว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ตามรัฐธรรมนูญไทยเราก็จะส่งไปช่วยส่วนในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการนโยบายของพรรค
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ก็คงจะต้องรอดูกันไปครับตอนนี้เราได้เสนอนโยบายของพรรคเข้าไปในคณะทำงานณเวลานี้เวลาที่กันอยู่ตอน
อืม ค่ะ
สิบโมงนะครับ สิบนาฬิกาวันนี้มีการประชุมคณะทำงานนะครับภายใต้คณะกรรมการประสานงานช่วงเปลี่ยนผ่านของแปดร่วมพรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรค
ค่ะ ค่ะ แปดพรรคร่วมค่ะ
ที่ที่ที่จะจัดที่จะจัดตั้งนะครับก็มีการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับคณะทำงานจชตเช่นกันเราก็ได้เสนอตัวนโยบายเข้าไปก็จะมีการรวบรวมตกผลึกกันให้ได้ว่านโยบาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ของแปดพรรคร่วมเนี่ยจะเป็นอย่างไรรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรโรดแมพเราจะเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยวันสามสิบวันหนึ่งร้อยวันหนึ่งปีสี่ปีจะเป็นอย่างไรนโยบายตัวนี้
ค่ะค่ะ
เราก็จะมีส่วนผลักดันเข้าไปด้วยครับ
ค่ะ และค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณกนวีสืบแสงนะคะ เลขาธิการพรรคเป็นธรรม คือทางพรรคยืนยันบอกว่าในเรื่องการจัดทำเป็น เรียกว่าเป็น mock up ประชามติก็แล้วกัน เป็นกิจกรรม เหมือนกับเป็นกิจกรรมประกอบการเรียนการสอนค่ะ ยืนยันในเรื่องของการจัดทำการเสวนาในเชิงวิชาการ แล้วเมื่อมีการแจ้งความมาเนี่ย ก็เป็นการแจ้งความต่อบุคคลที่อยู่ในการเสวนานั้นนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางพรรค คือทางพรรคเป็นธรรมยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ แต่พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือ แล้วก็ยืนยันในหลักการที่จะดำเนินการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่ด้วยนะคะ หลังจากนี้การจะดำเนินการตามนโยบายต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงก็คงจะต้องมาดูในการประชุมวันนี้ เพราะว่ามีการประชุมกับ แปด พรรคร่วมด้วยในการดำเนินการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนะคะ อาจจะนำเสนอเป็นนโยบายต่อไปในอนาคตด้วยก็ได้เพียงแต่ว่าณจุดนี้ยืนยันว่าทางพรรคไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง และยืนยันในเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการที่จะดำเนินการตามกรอบของกฎหมายที่ให้อำนาจให้ทำได้ค่ะ
ค่ะ